เรื่องของความดีค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงนะคะและก็ทุกคนก็เหมือนกับเคารพว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตรงกันข้ามกับความไม่ดีแต่ว่าความดีจะมาแต่ไหน ถ้าไม่รู้คุณของความดีเพราะฉะนั้นคุณของผู้ที่กระทำความดีเช่นมารดาบิดาจนกระทั่งถึงครูอาจารย์จนกระทั่งถึงมิตรสหายเพื่อนฝูงจนกระทั่งถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยค่ะ
เจ้า
มีความหวังดีและหวังดีคืออะไรหวังดีคือให้ ทุกคนเป็นคนดี ไม่หวังอะไรยิ่งกว่านั้นใช่ไหมแต่คนดีมีหลายขั้น ดีขั้นไหน ดีขั้นแค่ ไม่ทำชั่ว นะคะพอไหม
ไม่พอ
ค่ะ
ครับ
แต่ทำความดีด้วย
ดีด้วย
พอไหม
ก็ต้องดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับพี่
ดียิ่งขึ้นไปจนถึงชำระจิตให้บริสุทธิ์นี่คือความหวังดีที่สุด เพราะฉะนั้นบุพการีทุกคนนะคะก็หวังให้ลูกดีตามกำลังของความเข้าใจของแต่ละคน ถ้ามารดาไม่ได้เข้าใจธรรมะมารดาจะหวังดีให้ลูกเข้าใจธรรมะไหมในเมื่อตนเองไม่เข้าใจ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคนไปคิดถึงเด็ก เยาวชนข้างหน้าจะปลูกฝังความดีความรู้ธรรมะอะไรให้แล้วก็ผู้ใหญ่เป็นยังไงคะ และใครจะไปสอนเด็กถ้าผู้ใหญ่ไม่ดีเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ต่างหากที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะเพราะเหตุว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ดีเด็กไม่มีทางดีเลย ครอบครัวที่พ่อแม่เปิดธรรมะในขณะที่เดินทางไปโรงเรียนนะคะเด็กได้ฟังด้วย แต่พ่อแม่บางคนก็ใจอ่อนนะคะลูกจะฟังเพลงก็ให้ลูกฟัง อย่างนั้นเป็นไงคะ
ตามในเหตุที่
ตามใจลูกอย่างนั้นดีหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำคัญที่พ่อแม่ค่ะถ้าพ่อแม่เป็นคนดีนะคะก็จะค่อยๆทำสิ่งที่ดีโดยการทำดีนั่นแหละเป็นการสอนให้ลูกเห็นด้วยตาแล้วก็ค่อยๆพิจารณาจนกระทั่งสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้